การเฝ้าเดี่ยวคืออะไรคะ
คือการเฝ้าเดี่ยวเนี่ยเป็นเหมือนกับที่พระเยซูบอกว่าให้เข้าไปในห้องชั้นในติดต่อพูดคุยกับพระเจ้า
สวัสดีค่ะ พบกับใหม่ชิชนกกับรายการ JAISAMARN Talk รายการทอล์กสบายๆที่จะช่วยให้คุณค้นพบและเจียระไนเพชรที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ สำหรับ อี พี ในวันนี้นะคะ เป็นเรื่อง simple อีกแล้วค่ะ พี่น้อง เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเฝ้าเดี่ยวนะคะ หลายคนเนี่ย สงสัยว่าเอ การที่เราจะเติบโตแล้วก็เดินไปกับพระเจ้าวันต่อวันเนี่ย การเฝ้าเดี่ยวมีความสำคัญแล้วก็มีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนนะคะเอ่อบางคนเนี่ยก็อาจจะเฝ้า วันเว้นวัน บางคนเฝ้าอาทิตย์ละครั้งนะคะ ก็เลยมีความสงสัยว่ามันจำเป็นขนาดนั้นจริงๆหรอ แล้วการเฝ้าเดี่ยวเนี่ยจำเป็นต่อการ เติบโตของเราขนาดนั้นจริงๆหรอ เราไปแค่โบสถ์ วันอาทิตย์ไม่พอหรอนะคะ เข้าเซลล์ไม่พออีกหรอ ต้องเฝ้าเดี่ยวอีกหรอ ทุกวันนี้หรอ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้เราก็จะมาคุยกับอาจารย์มนูญศักดิ์ กมลมาตยากุลกันค่ะว่าการเฝ้าเดี่ยวมีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหน สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ก็สำหรับเรื่องวันนี้เป็นเรื่องของการเฝ้าเดี่ยวค่ะ ก่อนอื่นอยากจะสอบถามอาจารย์ก่อนค่ะว่าการเฝ้าเดี่ยวคืออะไรคะ
คือการเฝ้าเดี่ยวเนี่ยเป็นเหมือนกับที่พระเยซูบอกว่า ให้เข้าไปในห้องชั้นใน
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ติดต่อพูดคุย กับพระเจ้า เป็นเวลาที่เราจะแยกตัวเองออกจาก ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็จดจ่ออยู่กับพระเจ้าเท่านั้นนะครับระหว่างเรากับพระองค์เป็นส่วนตัวเป็นชีวิตภายในของเราที่ติดต่อกับพระเจ้า คุยกับพระองค์เหมือนเราคุยกับพ่อ แล้วก็อ่านพระคำพระเจ้าใคร่ครวญแล้วก็ฟังว่าพระเจ้ามีอะไรที่จะจะพูดกับเรา ผ่านพระคำของพระเจ้านะครับนี่ก็เป็น แล้วก็ มีโอกาสที่จะ เขาเรียกว่า นำเสนอต่อพระองค์ ในในในสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับชีวิตของเรา ครอบครัวของเรา สิ่งที่เรา เกี่ยวข้องด้วยนะครับก็คือเราเราสามารถที่จะ พูดคุยกับพระเจ้าแล้วให้ ให้พระเจ้าเนี่ย รับรู้ถึงสิ่งต่างๆที่ เกิดขึ้นกับเราและกำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะนำมา พูดคุยกับพระเจ้าแล้วก็ขอการทรงนำจากพระองค์
อืมโอเคค่ะ อาจารย์ก็ได้บอกว่าการเฝ้าเดี่ยวนะคะ ก็คือการที่ ได้พูดคุยกับพระเจ้า แล้วก็สื่อสารสร้างสัมพันธ์กับพระองค์นะคะ ซึ่งนั่นก็คือวัตถุประสงค์ของการเฝ้าเดี่ยวใช่ไหมคะ ทีนี้ ใหม่อยากจะถามเพิ่มเติมอีกอะค่ะว่าแล้วทำไมคริสเตียนจะต้องเฝ้าเดี่ยวด้วยคะ แล้ว ต้องทำทุกวันหรือเปล่าคะ
ผมคิดว่า คริสเตียนเราเนี่ยก็คือว่าเราเลียนแบบการดำเนินชีวิตของพระเยซูคริสต์นะพระเยซูคริสต์เนี่ย พระองค์มาในโลกนี้ไม่ได้มาเพื่อจะมารับแบกบาปแทนเราเท่านั้นแต่ว่าพระองค์มาสำแดงชีวิตที่เป็นแบบอย่างให้แก่เราด้วย แล้วพระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้า แล้วก็พระองค์ได้สำแดงแบบอย่างอันหนึ่งคือว่าการเฝ้าเดี่ยวกับพระเจ้า
ค่ะ
พระองค์ก็ทำอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะในในช่วง ชั่วโมงแรกๆของการที่พระองค์ได้ตื่นขึ้นนะพระองค์ก็จะเข้าไปในที่ที่เปลี่ยวนะแยกตัวไปแล้วก็ไปไปเฝ้าเดี่ยวกับพระเจ้าพระบิดานั่นขนาดพระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้าพระองค์ก็ปฏิบัติอย่างนั้น ผมคิดว่าเป็นเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเราให้เห็นว่าถ้าเราจะมีชีวิตที่เหมือนพระเยซูคริสต์เนี่ยเราควรจะมองว่าเรื่องการเฝ้าเดี่ยวเนี่ยเป็นองค์ประกอบหนึ่งที่สำคัญนะที่จะเกิดขึ้น แล้วก็ทำให้เราสามารถที่จะพัฒนาตัวเราเองให้ดำเนินชีวิตที่ คล้ายคลึงกับพระเยซูได้มากขึ้น
อืมก็คือพระเยซูเนี่ยมีการเฝ้าเดี่ยวที่สม่ำเสมอใช่ไหมคะในทุกๆเช้าเนาะทีนี้ฟังดูแล้วอะค่ะอาจารย์เหมือนกับว่าการอธิษฐานแล้วก็การเฝ้าเดี่ยวเนี่ยจะคล้ายกันมากเลยค่ะก็เลยอยากจะสอบถามอาจารย์ว่ามันแตกต่างกันยังไงคะแล้วมันสามารถทดแทนกันได้หรือเปล่าคะ
ครับ เป็นคำข้อสังเกตที่ดีนะครับผมคิดว่า มันก็เกี่ยวข้องกันแน่นอนนะครับเพราะว่าทั้งอธิษฐานแล้วก็การเฝ้าเดี่ยวเนี่ยมันจะต่างกันตรงที่ว่าเมื่อเราเฝ้าเดี่ยวเนี่ยเราจะมีเวลาที่จะ เขาเรียกอะไรนะฟังเสียงของพระเจ้าเนี่ย โดยอ่านพระคำพระเจ้าแล้วก็ใคร่ครวญพระคำของพระเจ้าซึ่งผมเองอยากแนะนำว่า เวลาเราเฝ้าเดี่ยวแล้วอ่านพระคำของพระเจ้าเนี่ยควรจะอ่านเป็นแบบ ต่อเนื่อง
อืม
ไม่ควรจะกระโดดไปกระโดดมาเพื่อว่าเราจะได้รับการเสริมสร้างด้วยพระคำของพระเจ้าเนี่ยอย่างเป็นระบบและเราก็จะจำได้ดีแล้วก็ความจริงในพระคำพระเจ้าเนี่ยจะเสริมสร้างชีวิตของเราเป็นเหมือนกินอาหารน่ะแต่เป็นกินอาหารฝ่ายจิตวิญญาณนะฮะแล้วก็เราใคร่ครวญ แล้วก็สามารถที่จะจดจำพระคำพระเจ้าได้ดีขึ้นอันนี้จะจะเพิ่มขึ้นจากเรื่องของการ อธิษฐานส่วนตัว
อืมก็คือการอธิษฐานเป็นเหมือนการพูดสื่อสารแต่ว่าการเฝ้าเดี่ยวก็คือเป็นการอ่านเป็นการรับ
ครับ
รับเอา
ครับอ่านใคร่ครวญพระคำพระเจ้า
อืม อืมค่ะทีนี้ค่ะก็มีข้อสงสัยเนาะมีหลายคนก็สงสัยว่าแล้ววิธีการเฝ้าเดี่ยวที่ถูกต้องเป็นยังไงเมื่อสักครู่อาจารย์บอกว่าเวลาอ่านเนี่ยควรจะอ่านแบบต่อเนื่องเพื่อให้ ความเข้าใจของเราเนี่ยเป็นระบบแล้วก็ได้เราได้เข้าใจ เรื่องในพระคัมภีร์นั้นๆด้วยแต่ว่าก็จะมีหลายคนค่ะชอบทำแบบนี้เคยทำเหมือนกันก็คือหยิบพระคัมภีร์อธิษฐานแล้วก็เปิดชึ่ง <gasps> พระเจ้าพูดด้วยแบบนี้คือการเฝ้าเดี่ยวไหมคะหรือว่าวิธีการเฝ้าเดี่ยวที่อาจารย์อยากจะแนะนำเป็นยังไงคะ
คือคือ ผมคิดว่าวิธีอันนั้นเนี่ยมันก็ใช้ได้แต่ว่าไม่ควรจะใช้เป็นประจำแบบนั้นเพราะว่ามันจะทำให้ข้อมูลความรู้ความเข้าใจในพระคำพระเจ้าเราเนี่ยมันไม่ประติดประต่อไงมันกระโดดไปกระโดดมามันมันก็เลยทำให้การรับรู้เรื่องราวต่างๆที่พระเจ้าปรารถนาจะให้เรารู้เนี่ยมันไม่มันไม่ต่อเนื่องไม่เป็นระบบเพราะฉะนั้นเวลาเราเราจะ ทบทวนกลับไปเนี่ยบางทีเราก็จะเราก็จะสับสนจำไม่ได้ รู้แต่ว่ามันมีแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนเพราะว่าเราไม่ได้อ่านแบบเป็นระบบหรือใคร่ครวญ อย่างอย่างเป็นระบบนั่นเองแล้วก็เพราะว่าเวลาที่พระเจ้าเปิดเผยกับเราในพระคัมภีร์เนี่ยพระองค์ก็ให้คนที่บันทึกเนี่ย ก็บันทึกอย่างต่อเนื่องไงบทที่หนึ่งต่อบทที่สองบทที่สามแต่เราไปอ่านแบบ <laughs> กระโดดไปกระโดดมา
ข้าม
มันเลยเป็นจิ๊กซอว์ที่กระจัดกระจายมันไม่ต่อเป็นภาพใหญ่ได้
อืม เหมือนกับว่าพอเวลาที่เราอ่านเราก็จะได้บริบท โดยรอบด้วยใช่ไหมคะเหมือนไม่ได้แบบปึ้งแล้วก็อ้าวพระเจ้าพูดอย่างนี้
ใช่ถูกต้อง
อย่างนี้หรอ
ครับ
เราต้องดูข้างโดยรอบด้วยใช่ไหมคะดูที่มาที่ไปด้วยเนาะ
ใช่ใช่ครับ ครับ
ทีนี้ก็ขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะสำหรับวันนี้ได้รับการหนุนใจอีกแล้วนะคะทีนี้อยากให้อาจารย์ช่วยหนุนใจพี่น้องด้วยดีกว่าค่ะว่าเราจะ มีชีวิตที่เฝ้าเดี่ยวมีชีวิตที่ติดสนิทกับพระเจ้าได้ยังไงบ้าง
คือคือ ผมอยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับก็อย่างที่บอกก็ว่าเรากำลังอยู่ในยุคที่มี เขาเรียกมีการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วมากนะครับรวดเร็วกว่าในสมัยก่อนมีวิกฤตเกิดขึ้นที่มีอะไรเขาเรียก disruption นะครับหมายถึงว่าเปลี่ยนอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดอันหนึ่งนะครับของเอ่อของพวกเราที่ติดตามพระเจ้าเนี่ยคือเราต้องมีสติ เหมือนหนึ่งเปโตรบทที่สี่บอกว่าว่ายุคสุดท้ายก็มาถึงแล้วเพราะฉะนั้นขอให้เรา ดำเนินชีวิตอย่างมีสติสัมปชัญญะสตินี้สำคัญมากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรา ไม่ได้ ไม่ได้สามารถคุมสติของเราได้เนี่ยบางทีเราจะตัดสินใจผิดพลาดเราจะหลุดเราจะถูกดึง ไปตามกระแสของโลกนี้เพราะฉะนั้นการเฝ้าเดี่ยวเนี่ย มันจะช่วยทำให้เราเป็นคนที่มีสติสัมปชัญญะและถ้าเราเฝ้าเดี่ยวกับพระเจ้าทุกวันอย่างต่อเนื่องเนี่ยพระคำพระเจ้าจะซึมซับเข้ามาเป็นเป็นไกด์ไลน์ให้กับเราเป็นเป็น แนวทางให้กับเรากำกับการตัดสินใจของเราและการเผชิญสิ่งต่างๆได้ดีขึ้นโดยเราไม่สูญเสียการควบคุมหรือว่าการตั้งสติของเราให้ดี ภาษาไทยนี่ผมชอบมากสติปัญญาเนี่ยมันไปด้วยกันเพราะถ้าเราขาดสติเนี่ยบางทีปัญญามันก็จะไม่ไม่เกิดขึ้นด้วยแล้วก็ทำให้เราเนี่ยตัดสินใจอะไรบางอย่างที่ผิดพลาดแล้วก็ทำให้เกิดผลเสียที่ตามมาได้
อืม โอ้เยี่ยมไปเลยค่ะอาจารย์ก็สำหรับวันนี้นะคะขอบคุณอาจารย์มากๆเลยค่ะที่ได้มาให้ความกระจ่างกับพวกเรานะคะการเฝ้าเดี่ยวเนี่ยไม่เพียงแต่เป็นเรื่องที่ สำคัญเท่านั้น แต่ว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นนะคะสำหรับคริสเตียนทุกคนเลยค่ะ ที่จะต้องทำให้สม่ำเสมอนะคะ เพราะว่าการที่เรา เฝ้าเดี่ยวทุกวันเนี่ยจะทำให้เรานะคะได้เก็บสะสมพระคำของพระเจ้าเอาไว้ในชีวิตไว้ในจิตใจของเรา และเมื่อถึงเวลาเนี่ย ที่เราต้องตัดสินใจหรือว่าเจอเรื่องที่ยากในชีวิตนะคะ จากที่อาจารย์ได้แชร์กับพวกเราเมื่อสักครู่นี้นะคะ พระคำของพระเจ้าเนี่ยก็จะเป็น guideline เป็นโคมสองเท้า ให้เราเนี่ยตัดสินใจได้ดีขึ้น ตัดสินใจได้ถูกต้องมากขึ้น ตาม น้ำพระทัยของพระเจ้านั่นเองนะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มนูญศักดิ์มากๆเลยค่ะที่มาพูดคุยกับพวกเรานะคะ
ครับ
แล้วก็สำหรับพี่น้องนะคะที่ติดตามรายการ JAISAMARN Talk อยู่นะคะ ถ้าท่านมีคำถามมีข้อสงสัยต่างๆนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้หรือว่าส่ง inbox เข้ามาได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่ได้พลาดรายการดีๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ